อ่ะ
ฝนลิ้นไหน
นี่นะครับบั้งไฟค่ายทีมงานหนุ่มลำมูล นี่นะครับเนี่ยเจ้าฉบับทีมงานหนุ่มลำมูล ดาบโดดยางชุมน้อย นี่พลส อดีตผู้ช่วยสีน้ำพลส มือให้น้ำ
บังบอสองร้อย
อะไร
กูกับมึงเนี่ยตู้บังบอ
มาหาตูมึงกูยอมมึง
เอาเหมือด
กูยอมมึงกูยอมมึงกูยอมมึง กูยอมกูยอม
บ่เงินมีสิมาตู้อย่างเดียว
สิว่าจังได
กูยอมกูยอมกูยอม
เอาบังใด
เหมือนตู้บัง บังละสองร้อยตู้บังเด้บ่ต้องแยกออกเด้บังเก่งก็บ่เอา
กูยอมเอายอมยอมยอม เก่งกับว่า ยอมยอมกูยอม
เอา เออ
บังใดบังบ่เก่งนี่นี่
บุยบังไฟมันขึ้นมันเก่งเหมือนแต่ผมที่ตู้บังบังละสองร้อย
พูดพูดพูด ได้ยินป่ะล่ะ
บาวดิดบังละสองร้อยเล่นมันม่วนเนาะ
ฮะ บังละสองร้อยบ่
ป่ะล่ะพูดเพิ่นถามเอาอยู่
เอาแล้ว เสียนเขาแล้วไฟนั่น
เอาอีกบ่นี่ เอาอีกบ่นี่
ไก่ถามเหมือน
เอาเอาสองร้อยไป
เออสองร้อย
อืม
นั่นไปในนาฐานบ่ได้กินเหล้านำกันเลย
เออเอาสองร้อยไป
แม่นบ
เอาลุ่งหน่อยจับมือ
บ่แล้วเอาเงินมาให้เลยเลยนี่
จับมือ เอาเงินใหม่เลย
เออเอาเงินมาให้นี่ทอนมาแปดร้อย
เออเงิน
แต่ซื้อเรากันไหม
บ่ซื้อเหล้าเอิดเที่ยวมึง
ว้าอยู่นี่บ่มี
โอ้ยมึงบ่กินเหล้ากูหูอยู่
ถ้าพูดกินเดี๋ยวตัว
ฮะ
บ่เด้อ
หนุ่มละมุนเด้หัวหน้า
นุ่มหยังก็สร้างเฮ็ดมันเป็นประเพณี
ว้า
เฮ็ดมันม่วน
โอเค
แม่นบ่ท่านวิรชาติเฮาบ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปอะไรครับอัน
โอเค
เฮ็ดอย่างเออเขาตู้เออ
เอาพี่ พี่ จัดมาพี่จัดมา
โอ้ย เออเฮ็ดกับมือ
เอาสองร้อยจูหรือยัง จู
บ่ฮู้แล้ว
จูคิวไหน
ประมาณสิบหก
สิบหกอ๋อนี่
ของผมพูดทำหน่อยเหลือบางเดียว
นี่ที่จูจังน้อยเลยนี่
ว่าจุนวะเนี่ยชนะบางนึงเสมอบางนึงแพ้ของข่อย ไม่ว่าไม่ว่าดาบ แพ้ เสื้อตายังล่ะ มามาเสื้อตาพูด
นี่แหละครับบุญบั้งไฟบ้านผักขะนี่ทีมงานหนุ่มละมูลกำลัง สิริจุดอีกบังจังน้อยละต่อไปนี่ละ
ที่เล่นมันมวนเล่นกินเหล้า
ครับครับเอาเลยสองร้อยสองร้อยไป
เออบังเลยสองร้อยสองร้อยเบียก
เอาเพิ่มดาบ
อันนี้มันก็มันบ่สำเร็จผมเอาเลย
เอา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 
มือน้ำ
เอาอยู่เอาอยู่
เขาไม่เอา
เอาอยู่เอาละ
มือน้ำเขาเขาไม่เอามือน้ำเป็นเพื่อน
อ๋อนี่นะครับทีมงานบั้งไฟ อันนี้ค่ายสี่พี่น้อง สี่พี่น้อง พอพอ เอาบอกมือทักทาย ครับดีๆสี่พี่น้องจูไปจากบ้างแล้วครับ เอาไข่ไฟแดงมาเนี่ย โธ่ ตำนานตำนานนั่นค่ายบั้งไฟบ้านมะขาเลยนี่ ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นโหลดค่ายไฟแดงนี่ ตั้งแต่เป็นบ่าวอ๋อเป็นเป็นเป็นวัยรุ่นมากก็เห็นโลดนี่ ตำนานค่ายไฟแดงนะครับนี่ เสือนี่ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับเสือตัวนี้ผมเห็นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยล่ะ <laughs> ของแท้คนอีหลี แต่แต่ก่อนก็เห็นของไฟน้ำเพื่อนน่ะละ <laughs> ค่อยแตกค่ายมาเป็นหนุ่มละมูลซุมือนี้ อืมลูกศิษย์ลูกหาหลายเพิ่นนี่นี่ อ๋อนี่ฝนกำลังสิตกเด้อผมหยุดอันนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อน ซีรีส์ หางนี่ครับกำลังขึ้น แต่งหาง ทีมงานคุณภาพ หนุ่มละมูลอันลิมิเต็ดไลท์
ตั้งเย้าไหนต้อยมึงสามตัวโลเสีย ของพ่อยีวี เอาอยู่นุ่มมาดินุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มนั่น เอ้ยผมใครมาใคร
อันนี้ลูกลูกชายเจ้าฉบับครับ
เป็นกังวลบ้านอาเบิ้ม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผักขะหมู่ที่แปดประสบผลสำเร็จ สี่ร้อยสี่สิบ คะแนน